สีแดงแรงฤทธิ์ครับผม แหห้าเซนนะครับ ได้เบอร์สี่ จอมสิบสองเสาแล้วครับผมนี่ อันนี้อัปเดตนะครับ ดูจอมเป็นจอมปลาหมึก จอมปลาหมึกแล้วครับสิบสองเสาเอาแขตาเป็นตานะครับตอนนี้ก็ หนึ่งศอกครับนับหนึ่งแล้วนะครับผม นับหนึ่งศอกนะครับยังไงก็ฝากติดตาม รับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ต่อไปนะครับว่าได้กี่ศอกแล้ว สีแดง